สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่นนักรบมนตรา TCG
แน่
ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับทำคลิป
อืม ถึงเวลาละ
ใช่แล้ววันนี้ก็เป็นนักรบมนตรานะครับแต่ว่าเราจะเล่นจาก starter ก่อนแต่ขอบอกก่อนว่าเราจะเอา
อืม อืม
starter 2กล่องมารวมกัน
ใช่สองกล่องก็คือแบบเดียวกันนี่แหละแต่สองกล่อง
ใช่ ถูกต้องของผมจะเล่นเวลา2กล่อง
เออ อ่า
ไอ้นี่เล่นทศกัณฐ์2กล่อง
ทศกัณฐ์ครับ
starter เวลาเนี่ยเรียกว่ายานรบของเขาเนี่ย HP มันน้อยเขาเลยบอกว่าให้เปลี่ยนผมก็เลยเปลี่ยนตามเข้ามา
อืม โอเค
ถือว่าให้เล่นแล้วกันเกมนี้นะครับจะเป็นเกมวางแผนการรบ
ใช่
ชนะกันด้วยการทำลายยานแม่ของฝ่ายตรงข้าม
อืม
เดี๋ยวเรามาดูระหว่างการเล่นกันแล้วกันนะก่อนอื่นเรามียานแม่2ใบให้เลือกนะเราก็เลือกว่าจะเล่นใบไหนซึ่งผมเลือกไว้แล้วแหละนะผมขอเลือกใบนี้
นี่โอเค ยานแม่ลงที่ท่าเทียบยานเลย
ถูกต้องจะเริ่มแบบนี้นะครับ
ปั๊บเอาให้
เราทอยกันก่อนดีกว่าว่าใครจะได้เริ่มก่อน ผมได้6ครับ
หกเหรอ อะตึ๊บ ห้าว่ะเริ่มทีหลัง
โอเคผมเริ่มก่อน เปิดยานเลยนี่ผมเป็นยานจันทรา
อืม
HP 15
โอเคผมเป็น
ยานอะไรวะ
<laughs> ลาวนะว่ะ
ลาวนะลาวนะคือชื่อทศกัณฐ์นั่นแหละ
เอ อ โอเค
แล้วมือแรกครับจั่ว7ใบ จั่ว7ใบเนี่ยจะเป็น combination ไหนก็ได้ผมจะเอา6ใบ
อ่า
เป็นสำรับมนตราและอีก1ใบเป็นสำรับพลังงานให้ครบ7ใบ
ส่วนของผม เล่นเกมไวถือมนตรา ห้าใบแล้วก็ พลังงานสองใบ
พลังงาน2ไอ้นี่เอ้ยมือแรกผมดีมากขอโชว์หน่อย
อ่า
นี่
ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่า
แล้วหลังจากนั้นนะครับมือแรกเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ อยากจะเปลี่ยนกี่ใบก็เปลี่ยนเลย ผมเปลี่ยน1ใบ
ผมเปลี่ยนสี่ใบเลย
ช่วงนี้เล่นการ์ดด้วยกันเยอะแล้วผมเนี่ยแพ้ซะเยอะผมบอกเลยว่าคราวนี้คือการเอาคืน
ร้อย
โอเคผมได้เริ่มก่อนนะครับเริ่มก่อนไม่ได้จั่ว
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็ใน1 turn สามารถวางพลังงานได้1ใบ ผมขอวางพลังงานครับพลังงานภูตมืด
ช่วย พูดมืดโอเค
โอเค แล้วเกมนี้เมื่อเริ่ม turn จะแบ่งเป็น2 phase
อืม
phase แรกก็คือ phase ยานแม่
ยานแม่โอเค
ยานแม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ยานแม่ก็ได้
อืม
หรือว่ายานแม่จะสามารถปล่อยนักรบออกมาก็ได้
อืม
หรือว่าจะสามารถยิงก็ได้
โจมตีใช่ไหมโอเค
โจมตีก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วพอจบ phase ยานแม่เราก็จะเข้าสู่ phase นักรบจะแยก
อืม
phase กันชัดเจน
โอเค
ผมขอ phase ยานแม่ครับเดินมา1ช่อง
เฮ้ยเดินมาทำไม
ผมไม่บอกหรอก
เดินมาทำไมเดี๋ยวก่อน
แล้ว ระยะ1 2 3ยานแม่มีปืนพายุระยะ2
อ่าฮะ
ถึง 3รุนแรง1ก็คือผมยิงเลยครับ
อุ้ย ถามจริงยิงเลยเหรอ
ยิงเลย 1 damage
สตาร์ทมาหนึ่งเลยเหรอ อะไรอ่ะ
นี่ครับยานจันทรา
โอเคถูกทำ damage หนึ่ง
แล้วก็ จบ phase ยานแม่นะครับโอเค phase นักรบผมผ่านเลยครับผมไม่ทำอะไร
เข้า turn จั่วการ์ดมนตราหนึ่งใบผมทำการวางพลังงานก่อนหนึ่งใบ
เธอแรกตีได้เลยนะมาถึงยิงกันเลย
เดินแรกเดินได้เลยใช่ไหมผมอยู่ที่เดิมยานแม่ผมไม่ขยับ
ไม่ขยับด้วย
ผมใจถึงผมไม่ใช้ความสามารถอะไรแต่ผมปล่อยนักรบลงไปนักรบที่ผมจะปล่อยลงไปเนี่ย ใช้พลังงานหนึ่งครับ
เฮ้ยแต่รบตัวเล็กกันดิ
ยักษ์สมุนพลทำลายครับคุณดูรูปเขาก่อนนะว่าเขาถืออะไรมา
ถืออะไรมา เฮ้ยมัน
ให้คุณอ่านความสามารถก่อน
ถือระเบิดยักษ์ระเบิดเราเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวขออธิบายเรื่องการปล่อย นะคือยานแม่เนี่ยเขามีจุดปล่อยนะเห็นป่ะ
โอเค อืม ใช่
เขาบอกว่ายานแม่ลำเนี้ยเขาจะปล่อยนักรบออกมาก็คือเนี่ยช่องนี้
อืม
หรือช่องนี้
อย่างเช่นลานะใช่ก็จะเป็นสองช่องหน้ากับหนึ่งช่องอย่างนี้
อันนี้เขาปล่อยมาที่ช่องนี้
ผมปล่อยประชิดตัวเลยในเมื่อเขาเข้ามาถึงผมแล้วเนี่ยผมก็เลยปล่อยไปเป็นยักษ์สมุนพลทำลายครับความสามารถเขาคือยักษ์ระเบิดครับเขาจะวิ่งไปพีชีพ และในเมื่อเขาเข้ามาถึงบ้านเราครับผมเลยปล่อยพลทหารเข้าไปหนึ่งตัวครับ
ยังไงต่อยังไงต่อ
โอเคผมจบ phase ของยานแม่ครับจากนั้นเข้าสู่ phase ของนักรบผู้กล้าลงกรา ใช้ความสามารถครับยักษ์ระเบิดครับสละการ์ดใบนี้ ทอยสำเร็จ
ตั้งแต่ 4ขึ้นไป
เลือกฝ่ายตรงข้ามในระยะหนึ่งช่องจากตำแหน่งเดิมของการ์ดใบนี้แล้วสร้างความเสียหาย3
ก็คือ1ก็ 3จุดนี้
อ่า
โอเคทอยให้ได้ไม่งั้นระเบิดฟรี
มากกว่าสี่
เอ้ยโดน3 damage ใช่ไหม
ตึม
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วพลทำลายก็เสียชีวิตในหน้าที่
มันอะไรมันเนี่ยเลือดเหลือ12นะครับ
โอเคแล้วผมจบ turn เลย
จบ turn ผมขอจั่วจากสำรับพลังงานจั่วขึ้นมา
โอเค
แล้วลง1พลังงานครับ
จะเล่นตัวใหญ่อะ เอาดิเอาดิ
ใน phase นักรบเนี่ย
อืม
นักรบจะต้องเดินก่อนใช้ความสามารถก่อนแล้วค่อยโจมตี
โอเคจบบีเป็นอันสุดท้ายเนาะ
ถูกแต่ phase ยานแม่ผมสามารถยิงก่อนผมยิง
โอเค ยังดื้อยังไม่หนีเหรอ
ปิ้ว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 
ยังไม่หนีเหรอ
แล้วผมค่อยเดิน
โอเค
แล้วผมขอจ่าย2พลังงานครับ มันก็จะไปอยู่ในสถานะพักนะครับผมลงนี่เลย
อืม
เวลา
โอ้โอ้
แต่ว่าเลือดมันหนึ่งเองผมลงนี่ดีกว่าผมลงตรงนี้ดีกว่า
แหมนึกว่าจะวางไกลซะด้วย
ค่อยๆเล่น
นึกว่าจะวางไกลซะด้วย
ค่อยๆเล่นแล้วผมจบ phase ยานแม่ครับ
โอเค
เฟสนักรบนะครับ
ทำอะไรได้นะเวลา
ผมจะ เดิน1 เดิน2อันนี้เดินได้2แล้วผมผ่าน
โอเค โอเค
turn เลย
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนเราเข้าเทอมเดี๋ยวเราขอมองตำแหน่งที่เราจะสามารถทำอะไรได้ในเกมนี้ก่อน
ตัวนี้ยังโจมตีไม่ได้เลยเขาต้องเข้าไปในยานก่อน
อือฮึ เข้าไปในยานใครอ่ะแล้วโอเค
อันนี้มันเหมือนเป็นคนขับ
โอเคโอเค
เป็นพลขับเฉยๆ
โอเคโอเค
เขาจะต้องขึ้นไปบนยานเกราะมนตราก่อน
โอเค แต่ผมว่าต้องรีบจัดการเจ้าหนุ่มนี่แล้วเพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่อยู่ในแมปนี้ให้ได้
โอเค
พลังเท่าไหร่นะพลังหนึ่งใช่ไหม
พลังหนึ่ง
เลือดหนึ่งโอเคงั้นผมจั่วเป็น ผมจั่วเป็นพลังงานครับ1ใบชึบขึ้นมาจากนั้น reset พลังงานลงมา1ใบก่อนแล้วก็ ลงพลังงาน เป็นใบที่2
โอเคครับ
ผมขยับยานแม่มาทางนี้ครับ
โอเค
เคลื่อนที่ก่อน จากนั้นใช้2พลังงานครับ
โอเค
ในการ โยนทหารยักษ์พลซุ่มยิงครับมาพร้อมกับหอก
พลซุ่มยิง ใช้หอกด้วยโอเค
โอเค จากนั้นผมจบ phase ของยานแม่เลย
โอเคครับ
เข้าสู่ phase ของนักรบ
ครับผม
ผู้กล้าของเราก็จะต้อง ผมขยับพลซุ่มยิงมาทางขวาครับ
ครับผม
จากนั้นเข้าสู่ระยะยิงแล้วผมทำการปาหอกไป5ช่อง1 2 3 4 5
อุ้ยปาโดนเหรอ damage เท่าไหร่
damage 1
จริงเหรอ
จริง
อ้าว
<laughs> คุณปล่อยพลคนขับลงมาโดยไม่มียานอะได้ยังไงอะ
อุ้ยตาย
ผมก็เลย
เครื่องหอกมาใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
มีความสามารถอะไรหรือเปล่าอ่ะจะหลบได้หรือเปล่าอ่ะ
จริงๆเขาต้องใช้พลังงานเพื่อเรียกความสามารถหลบหลีก
อ๋อแต่ความสามารถไอ้พลังงานหมดอยู่
ใช่ตายเลย
โอ้ขาที่เลย
โอ้โหเวลาผม
<laughs> โอเค
นึกว่าจะได้เล่น
แล้วผม battle จบแล้วเรียบร้อยครับผ่าน turn ได้
โอ้โห ผมจั่วเป็นกองสำหรับบทตาแล้วกัน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าจะได้เล่นผมโชว์เลยได้ไหมคือผมมีเกาะที่แบบ
โอ้พร้อมแบบ
ใช่คือผมพร้อมใส่เกาะแล้วระเบิดพลังเกาะด้วย
โอ้ต้องหาเวลาใหม่ละ
อ่ะเฟสยานแม่ครับผม
โอเค
เฟสยานแม่ผมใช้2พลังงานติดปืนไปที่ตำแหน่งกราบซ้ายปืนนี้บอกว่าเป็นปืนฟ้าลั่น
โอเค
ระยะยิง 4-5 ความรุนแรง1
โอเคเดี๋ยวเพิ่มตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็คือตำแหน่งของอุปกรณ์เนาะ
ถูกต้องอันนี้คือติดที่กราบซ้ายอ่ะ
จะมี ระบุอยู่ในอุปกรณ์ชิ้นนั้นเลยว่าต้องตำแหน่งไหนโอเคผมก็มีเหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับ ปกติถ้าผมจะยิงกันนะผมอาจจะต้องเดินใช่ไหม
นะโอเค
ผมใช้ปืนฟ้าลั่นครับระยะ5 1 2 3 4 5ยิงเลยครับ1 damage
เอ้ยยิงยันแม่เลยเหรอ
แน่นอน
โอเค
โอเค แล้วผมยิงเสร็จผมเดินครับ
งั้นแน่ hit and run ซะด้วย
ผ่านเลย <laughs> ยิง แล้วหนี
hit and run ซะด้วย ขอเช็คก่อนนะโอเค regen พลังงานขึ้นมาก่อนครับแล้วผมจั่วเป็น พลังงานอีก1ใบครับ
โอเค
จากนั้นวางพลังงานไปเป็น3ใบ
พลังงานมันเยอะกว่าแล้วนะแม่งมายังไงวะผมกะว่าผมได้ใส่ชุดเกราะแล้วเนี่ย
<laughs> คุณจะมาแปลงกายเป็นไรเดอร์เหรอไอ้บ้า ในเมื่อ
<laughs> อะไร
คุณจะไป hit and run ผมได้ไหมเข้าสู่ phase ของยานแม่เลยครับยานแม่ขยับตัวมาที่ตำแหน่งนี้ครับ
โอเคมีการเคลื่อนพล
ใช้พลังงาน3ครับ
โอเคครับพลังงานอนันตาด้วยนะพลังงานจะแตกต่างกันด้วยนะลาย3นี่ไม่น่าดีแล้ว
อัญเชิญทศกัณฐ์
<laughs> เดี๋ยวกูว่าแล้วเชียว
ชวิง โอเค
ใจเย็นก่อนเพื่อน
โอเค
เกมเพิ่งเริ่ม
ยานผมอะมันตีใกล้ผมไม่มีอาวุธเหมือนคุณหรอกแต่ทีมงานผมอะ ตีไกลทุกตัวจบ phase ยานแม่ครับเข้าสู่ phase ของนักรบทันที
นี่ turn เท่าไหร่เองเนี่ยมือเล่นทศกัณฐ์
phase นักรบครับ ใช้ Ultimate Skill ของพญายักษ์ทศกัณฐ์ครับสังเวยนักรบลงกาหนึ่งตัว
Critical ใช่ป่ะผมจำได้ critical
Critical ทอยมากกว่า4รุนแรงบวกอีก1
ทอยตั้งแต่4ขึ้นไปอ่ะ ตีแรงขึ้น
ทศกัณฐ์เดิน2ช่องเลยครับ1 2
มันเพิ่งลงแล้วมันมาประชิดเลยเนี่ย อะไรวะ
จากนั้นใช้หอกแก้วครับระยะใกล้1ช่องครับตี2ครั้งครั้งละ2
ตี2ครั้งครั้งละ2
แล้วก็ทุกครั้งก็จะได้ทอยเพิ่มอีก1
ทอยเพื่อ critical โอเคโอเคอ่ะตี2มา
โอเคฟันครั้งแรกก่อน ชุ้งเข้าไป
อ่ะทอย
ผมทอยตรึง โอเค
3ไม่ติดไม่ติดอ้าว
ไม่ชี้ไม่ชี้ไม่ชี้
โดน2 damage
2 damage ก่อน
แต่ว่า
โอ้ย
คุณตีมาในระยะหนึ่งผมมีสวนได้
โอเค
ในระยะหนึ่งเนี่ยผมสวน2 damage
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
การต่อสู้คือมันจะสวน damage กันเลยนะ
ก็คือตีกัน
คุณตีอีกรอบ
ตีครั้งที่2ผมพีชีพอยู่แล้วทอยเต๋าเปาะเขาให้เรียบร้อย critical กลายเป็นตี3ครับดอกนี้ หมับเขาให้
ครึ่งหลอดแล้วแต่ ครึ่งหลอดแล้ว
แต่ว่าก็โดนยานแม่สวนกลับมาเหมือนกัน
ส่งเข้าไป2 damage เลือดมัน4ทศกัณฐ์
โอเค
โดนยิงร่วงครับ โอ้โห
คุณจะคิดอะไรผมอะยากหน่อยนะจบ turn เลยครับ
<laughs> พลังงานกลับมา ผมจั่วพลังงานครับแล้วผมลงพลังงานครับ เฟสยานแม่ของผมนะครับผมใช้2พลังงาน ผมลงพลเคลื่อนที่ไวนี่
โอเค
แล้วผมยิงเลยครับด้วยปืนฟ้าลั่น
ถึงใช่ไหมถึงใช่ไหม
ถึง 1 2 3 4 5ถึง1 damage
เป็น4โอเค
แล้วผมบินหนี
แน่โอเค
<laughs> แล้วผมจบ phase ยานแม่ครับ
โอเค
phase นักรบนะครับผมเคลื่อนที่2อันนี้เป็นพลเคลื่อนที่ไว1 2โอเคแล้วผมใช้ปืนสั้นครับระยะ1ยิง 1ยิงเข้าไป
โอเค ปึ้งผมสวนหนึ่ง
สวนไหม มีสวนระยะ1 ใช่ไหม
สวนระยะหนึ่งหนึ่งหนึ่งความรุนแรงหนึ่ง
โอเค อ่ะล่ะแล้วผมผ่านเลย
แสบเหมือนกันเว้ยเฮ้ย ฟื้นพลังงานขึ้นมาก่อนและผมจั่วการ์ดมนตราครับวางพลังงานใบที่4ชวิง
โอเค
ยานแม่ผมครับทำการโจมตีเลยจัดการตัวนี้ก่อน
<laughs> ผมสวนนะ
ส่วนได้ไม่เป็นไรเป็น6
โอ้ย มัน แหม
จากนั้น เดินหน้า 1ตำแหน่งครับ
เอ้ย ปกตินี่เดินหนีนี่เดินเข้าด้วย
โอเค
พลังงานเยอะซะด้วย
ใช้1พลังงานครับ
โอเค
โยนเป็น
1นี่น่าจะไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ
โอเคโอเคไม่แรงหรอกโอเค โยนพลทำลายไปก่อน
พลทำลายอ่ะชื่อพลมันน่าจะทำ damage สูงว่ะ
เอาตัวระเบิดเมื่อกี้ไง
อีกแล้วเหรอ
ตัวแรก
โอ้โหจะระเบิดอีกแล้วเหรอ
โอเค แล้วจากนั้นผมใช้อีก 2ครับ ผมลงเป็น อึ๊บตำแหน่งนี้เป็นพลทะลวงถือหอกมาเลย
พลทะลวงถือหอกด้วยนะ
โยนอีกหนึ่งพลโล่ครับ
ขนาดเท่าไหร่นี่ขนาด1 2 3 4โอ้ได้นี่หว่า
ใช่
เดี๋ยวอธิบายเรื่องนี้นิดนึงนะครับยานลำนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปล่อยเรียกว่า
บรรจุคนดีกว่า
บรรจุคนได้มีขนาดในการบรรจุคนอ่ะขนาดเขาคือเท่าไหร่ครับ
5
ขนาด 5
นี่ระบุอยู่ในยานเลยขนาด5
ใช่นักรบตัวนี้มีขนาด 1อันนี้พอลงมาเสร็จเขาเหลืออีก4 ช่อง
1 สล็อต 4
อันนี้ขนาด2ลงมาก็เหลือที่ว่างในการลงนักรบอีก2แล้วนี้ขนาดแค่1ทำให้ turn เดียวเขาสามารถลงได้ทั้ง3ตัว
ใช่
โอ้โห
เต็มความจุยานมาดีเลย
ใช่ใช่
โอเคจบเฟสของยานแม่ครับ
ครับ
โอเคพลทำลายขยับมาทางนี้ก่อน
1เฮ้ยแต่มันบึ้มไม่ได้มันต้องประชิดตัว
<laughs> พลทะลวงครับขยับมาทางนี้
<laughs> ทีนี้มันล้อมรอบเลยนะ
ยักษ์สมุนพลโลครับกระโดดมาฝั่งทางนี้ครับ
โอเค
โอเคหลังจากนั้นพลทะลวงครับโจมตี2ช่องครับ1 damage
1 damage เป็น
หมับเขาให้สวนไหม
9แล้วผมสวนครับ1 damage
สวนน้ำ1 damage เนาะโอเคแล้วผมจบ turn เลยรอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
อันนี้รู้ดีนะ คือยานผมอะปล่อยตรงจุดนี้
<laughs>
โอ้โหอันนี้รู้ดีเลย
คือเกมเนี้ยมันเป็นกึ่งแบบว่าเป็นหมากรุกอะ
ใช่
กินพื้นที่ด้วย
ใช่ต้องดูเรื่องพื้นที่ด้วย
ใช่คือถ้าผมปิดตรงนี้ได้อีกอันหนึ่งนะ เขาจะลงอะไรไม่ได้ทันทีเลยต้องบินหนีอย่างเดียว
ผมต้องเลื่อนมาตรงนี้แล้วลงตรงนี้ไง
อืม
แต่นั่นแหละมันสามารถที่จะปิดได้
อ่า
โอเคผมขอจั่วจากสำรับมนตราครับ1ใบ
<laughs> อยากได้มนตราใหญ่เลยเหรอ
แล้วผมยิงก่อนปุ๊บ
โอเคเป็น7
เฮ้ยขอย้อนได้ไหมครับ
เฮ้ยอะไรอะครับ
<laughs> ผมอยากยิงตัวนี้ว่ะผมลืมเฮ้ยผมลืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเขาถืออย่างนี้มาจ่อหน้าคุณคุณยิงข้ามไปเดี๋ยวนะถ้ายิงข้ามอย่างนี้มันอยู่ระยะคุ้มกันผมสามารถคุ้มกันได้ไหม
ได้ครับอันนี้มีคุ้มกันเหรอ
ถูกไหม ใช่เจ้าพลโล่ไงเขาถือโล่
โอ้
งั้น damage ก็ต้องลดลงเหลือ6แล้วพลโล่ก็รับไป
โดดมารับ
ใช่ไหมถูกไหม
ถูกครับ
อยู่ในระยะป้องกันเนาะ
ความสามารถคุ้มกันคือถ้าอยู่ในระยะ1ช่อง
อืม อืม
สามารถโดดไปรับ damage ได้
อืม
แต่จะไม่สวน damage นะโดดไปรับอย่างเดียว
อืม
โอ้โหมันร้ายว่ะ
ผมส่งทหารผมมาเพื่ออย่างนี้แหละ
ผมเดิน1ช่องครับ แล้วผมใช้3พลังงาน
<laughs> เย้โอเค
ภูตมืดผมลงวานอนอัศนีพลปืนใหญ่ตรงนี้เลย
โอเค
ตัวนี้เป็นอาวุธหนัก
อืม
อาวุธหนักคือถ้าเขาโจมตีเขาจะเคลื่อนที่ไม่ได้
อืม
เขาต้องเลือกอย่างหนึ่งผมใช้ท่าปืนใหญ่
อืม
ยิงเลยครับระยะ2 3 1 damage
โอ้
และถ้าเป้าหมายเป็นยานแม่ครับมันจะเพิ่มอีก1 damage ครับ
โอ้ย้ำหมอย้ำหมอ28เลยเหรอ
สอยยานสอยยานโอเคคุณสวนได้ป่ะ
โอ้ระยะ1 2อู้ส่วนได้1ส่วนได้1 damage
1โอเคเลือด 2
เราส่วนได้1 damage นะ
โอเคแล้วผมผ่านเลย
ป๊าบผม regen พลังงานขึ้นมาก่อน4ครับผมเลือกจั่วเป็นการ์ดมนตราครับ
ไอ้นี่อยากได้นักรบ <laughs> อยากได้นักรบ
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย
เซอร์ไพรส์อะไรไอ้นี่มันเดินทีละหนึ่งผมตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรเลยผมกลัวไอ้ตัวระเบิดนี่แหละ เน้นยิงยานแม่ตรงนี้
ไอ้นี่แสบอยู่นะแสบอยู่นะยานแม่ครับ
เฮ้ยเนี่ยคุณเสี่ยงเหรอ
หลังจากนั้นหนึ่งพลังงานครับ
โอ้เอาแล้วตัวระเบิด
พลทำลายพุ่งมาแล้วครับ
แม่งเอะอะจะบอมอย่างเดียว
โอเค จบ phase ของยานแม่ครับ ทำลายขึ้นไปก่อนครับ
เข้ามาแล้ววะ
แล้วผมเอาพลทะลวงขยับออกหนึ่งช่อง
อ๋อมีการขยับออก มีการบล็อกทาง
โอเค หลังจากนั้น พลทะลวงครับทำการแทงจากระยะ2ครับ
1 damage ใช่ไหม
1 damage
ผมสวนไปครับ
โชว์
สวนไปหนึ่ง
สวนไปหนึ่งนะครับ
ยิงล่วงไปปิ้ว
พลทหารผมเสียชีวิตไปหนึ่ง จากนั้นพลทำลายครับทำการยักระเบิดเลยครับ
ต้องถอยให้ได้ตั้งแต่4ขึ้นไปอ่ะ โอ้โห
ตึ้ง
แม่งเอะอะจะระเบิดไอ้บ้า ตายละผมแย่ละแย่ละแย่เลย
โอเค แล้วก็ระยะ2
ยัง
ผมไม่ตีผมปล่อยไว้ แล้วผมจบ turn เลย
ต้องจบเลยวะโอเคจบ turn พลังงานกลับมานะครับ แล้วผมจั่วหนึ่งครับ <laughs> โอเค ช่วงยานแม่ครับ อันนี้ปืนกลระยะ 4-5 อันนี้โหนี่อยู่ในระยะ 3 ผมยิงไม่ได้นะเนี่ย ผมต้องเคลื่อนหนีก่อนครับ เคลื่อนมานี่
<laughs> วิ่งหนีพลระเบิดทำไม
ทำไงดีวะ แล้วผมจ่าย2พลังงานครับ จ่าย2พลังงานลง เวลา แต่เลือดมัน1อ่ะ ผมจ่ายอีก1นี่ค้างมาตั้งแต่ turn แรก
โอเค
ติดเกราะเลยลงทับไปเลยครับ เป็นเวลาที่เป็นเกราะมนตาพระกาฬเลือด3เคลื่อนที่3เข้าสู่เฟสโจมตีเลยครับ ผมเดินขึ้นมาครับไอตัวนี้เคลื่อนที่3 1 2แล้วผมใช้ดาบผ่ามิติครับตี2ครั้ง damage 2
ครั้งละ2หรือ2ครั้ง
ครั้งละ2แล้วก็ตี2ครั้งอ่ะ
โอ้โห4เลยเหรอ
10ก่อนอ่ะ
10
10อ่ะแล้วคุณสวนได้ไหม
สวน1
สวน1อ่ะผมเจ็บ1เลือดผม3ผมตีอีก2
โอ้ยอีก2 12
อ่ะ
12เลยเหรอ
12แล้วสวนผมอีก1ใช่ไหม โอเค แล้ว ตัวนี้ครับยิงเลยไม่เคลื่อนที่ครับ ก็คือตีเข้าไป ถ้าเป็นยานแม่ผมยิง2 damage แล้วผมโดนสวนตาย14เลือดเหลือ1โอเคแล้วผ่านเลย
ไอ้มันร้ายว่ะอ๋อเดี๋ยวขอรีพลังงานก่อนเป็น4จั่วเป็นการ์ดมนตราครับขึ้นมา1อุ้ย อุ้ยเอาละจุ้ย
คุณจะทำอะไรอีกครับ
อุ้ยเอาละจุ้ย
ผมเลือดเหลือ2เขาเลือดเหลือ1หนีด้วย
ถอยหลัง1ช่องครับ
ถอยหลังแบบนี้นี่ผมรู้นะเนี่ย
3พลังงาน ทศกัณฐ์
โอ้ผมนึกว่าไอ้ตัวนี้ ผมว่าแย่ว่ะ <laughs> ผมว่าผมน่าจะแย่ว่ะ
พอดีพอดีโอเค แล้วก็จบ phase ของยานแม่เลยครับ ผมไม่ยุ่งอะไรกับตัวนู้นแล้ว ผลระเบิด ผลทำลายครับ ขยับมาหนึ่งช่องครับ
แม่งเรียกพลระเบิดละ
โอเค แล้วโจมตีเลยครับทศกัณฐ์ใช้หอกแก้วครับ ตีระยะ1 2 damage ครับ
สอง damage
สองครั้งด้วย ครั้งแรกสองก่อน
ผ้าแล้วผมสวนอ่ะ2 damage แต่ว่ายานผมแตกแล้วอะ แพ้มันทุกเกมเลยอะไรวะ โอ้โห
เฮ้ยแบบแรกตอนจัดเด็กนะ เห็นไอ้นี่เว้ย
เออ
แล้วเห็นยานเว้ย ระยะมันแบบได้ไง
เออจริงๆมันเดินน้อยนะ
ใช่
แต่ยานนี้มันเดินเดินหนึ่ง
มันโยนข้างหน้าสองช่องเนาะ
เออ เท่ากับว่าจริง ๆ แล้วไอยานเนี้ยมัน
มันเหมาะกับการส่งพลประชิด
ส่งไปไกลมาก
ใช่ใช่
เท่ากับส่งสามช่องนะ เพราะว่ามันเดินหนึ่งแล้วส่งไปข้างหน้าอีกสอง
ใช่
แล้วไอ้นี่เดินอีกหนึ่งเท่ากับสี่เลยนะ ถ้าพูดถึงระยะมันนะ
แล้ว เราไปทอยลุนนะสี่บวกปุ๊บ ดึ้มเลยนะ
สาม damage
3 damage นะ
สาม damage ถือว่าเยอะมาก
วิ่งเข้าไปพีชีพได้เลยนะ
จริงๆ ตานี้ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ติดเกราะ
เออ
คือก่อนหน้านี้เรามีเล่นกันไปก่อนแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
deck ของทศกัณฐ์สามารถติดเกราะไปที่ยานอ่ะโอ้โหแล้ว
เรา ให้ยานบินว่อนไปทั่วเลย ให้เขาตีมาเต็มที่ได้เลย
ใช่ใช่มัน เออเออมันสามารถที่จะแต่งยานได้อย่างอันเนี้ยผมแต่งปืนไปยิง
ใช่ นี่นี่
แต่ของเขาเนี่ยแต่งเกราะมาเพื่อที่จะรับ
นี
damage
่
เออเกราะอันเนี้ย
เกาะยานลงกาครับใส่ที่ตำแหน่ง L ปุ๊บ
เออ
เขาจะเป็นรับ damage เพิ่มพลังชีวิต3
ใช่
ไอจังหวะที่บินไปบินมาโดนไล่ตีเมื่อกี้เขาจะเข้าเกาะนี้ก่อน
อืม
แล้วถ้าเกาะแตกเมื่อไหร่
ใช่ เขาจะชุบพวกเนี้ย
ชุบพวกเนี้ยขึ้นมา
ชุบพวกตัว
เออ
ระเบิดขึ้นมา
แล้วก็สามารถปล่อยพลทหารวิ่งเข้าไปบุกแบบเมื่อกี้ได้
เก่งจริงทศกัณฐ์เออเฮ้ยแต่แมตช์นี้ถือว่าแมตช์นี้คือผมถือว่าผมทำได้โคม่าอยู่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สนุกนะ <laughs> โอ้โห
<laughs> เจอพี่เวลาเข้าไป
เออ
ถ้าผมได้ใช้นิลพัฒน์บุตรแห่งประการเป็นแบบ
ขั้นสุดท้ายใช่ไหม
ระเบิดพลัง
เออ
เออ
แรงกว่าเดิมว่าไหนนะขอความสามารถหน่อย
มันจะตีรุนแรง3อ่ะ
โห
แล้วตี 2ครั้งคือตี6 damage
ตีหกก็คือครึ่งหนึ่งแล้วนะ
จริง ๆ คือมันแทบจะ
เออแทบจะการันตีว่าชนะแล้วนะ
จังหวะท้ายเกมมันแทบจะพังบ้านเลยอ่ะ
ใช่
เออ นี่นะครับตัวนี้ผมชอบมาก ถ้าหากว่าเป็น2 starter แรกสุด
อืม
เวลาเนี่ยจะเป็นสายตีแรงตี critical
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นวายุจะเป็นสายหลบหลีก ผมไม่ชอบหลบ
อืม
ผมชอบเข้าไปตีแรงๆ
แล้วมันมีแบบไอ้ starter อีกอันหนึ่งนี่ใช่ไหม
ใช่ อันนั้นเป็นพาลีกับสุขีพ
อ่า
พาลีกับสุขีพนี่เทคนิคมันจะเยอะ
โอเค
เออ มันชาร์จพลังได้อะไร
น่าจะเป็นพวกใบพวก stun แน่เลย เพราะว่าเคยเห็นอยู่ เห็นความสามารถอยู่เนาะอ่า
ประมาณนั้น เออ โอเค นักรบมนตานะครับ อันนี้เป็น battle แรกจาก starter deck นะครับ
อืม อืม
สนุกมาก เดี๋ยวเรามาเล่นอีกก็แล้วกัน ช่วงนี้มีการ์ดเกมส่นุกสนุกอยากจะเอามาให้ดูเนี่ย
ใช
วันนี้เปิดก่อนนักรบมนตา
พอเล่นแล้ว เฮ้ย มัน
ทีเด็ด
ไม่ใช่แค่แบบจั่วการ์ดมาแล้วแบบ battle battle เนาะ
อืม
มันเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ tabletop อ่ะ มันแบบต้องเป็นแบบขยับอ่ะ
เออ วางแผนการรบ
ใช่
ที่วันนี้เนี่ยเล่นเราลื่นไหลเนี่ย เพราะว่า ตัวของเว็บไซต์เขาเนี่ย
อ่า
แล้วก็ใน LINE เขามีมนโทมาตอบเป็นแบบว่าเป็น AI มาตอบคำถาม
เหมือนเป็นจัดส่วนตัวของทุกคนใช่ไหม
ใช่ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นกันใช่ป่ะ
อ่า
แล้วผมงงว่าคุ้มกันคืออะไร ผมก็พิมพ์ลงไป
เทคใช่ใช่อย่างเทคคุ้มกันเทคลุมสกรรมอย่างเงี้ยมันแปลกๆไงเราไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมจริงๆอ่านในกระดาษก็ได้แต่ว่ามี
เออ เออ ใช่ เออ
AI ช่วย
มนโทบอกว่าคุ้มกันคืออย่างนี้นะ บอกหมดเลย
อ่า
สุดยอดนะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์มีระบบที่จะช่วยในการจัด
ใช่
deck
อืม
ดูการ์ดได้ทุกใบ
อืมอืมอืม
เออ แล้วมีระบบเก็บคะแนนมีโอ้โห มีทุกอย่างโคตรดี อยากให้ลองไปดูนะครับ ก็ผมใส่เว็บไซต์อะไรต่างๆ
อืม
ไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจ Mantra Warrior
อืม
ซื้อมาแล้วแบบว่านั่งเล่นกับเพื่อนที่บ้าน นั่งเล่นกับพี่น้องที่บ้านสนุกมาก
เพราะว่าในกล่องเขามี playmat ใช่ไหมเขาหยิบมาโชว์นี่
ในกล่องมี playmat ถูกต้อง
เออนี่นี่นี่
ในกล่อง starter เนี่ย นี่ซื้อมาเป็น playmat ครึ่งหนึ่ง
ลักษณะเหมือนกับที่เราเล่นเป๊ะเลย
ใช่ ถูกป่ะ นี่
แล้วก็ชนกันปุ๊บก็จะเป็น map ใหญ่ขึ้นมา
ใครที่ติดตามผมมาสักพักนึงแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วผมอ่ะเริ่มเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ประมาณต้นปี
อืม
เออ อันนี้มาลองชวนในเน็ตเล่นดู สนุก
อืม แจ๋วอยู่นะแล้วช่วงนี้ตอนนี้เขาเพิ่งออก
เออ
booster ใช่ไหม
booster ใหม่ booster pack จริงๆมีอยู่ 2 กล่องแล้วตอนนี้
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู วันนี้เราอยากเปิดด้วยการ battle กันก่อน ให้ได้ดูกันก่อน
อ่า
แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู อันล่าสุดคือ Awakening of Sita สีดานั่นเอง
อ๋ออุ้ยสวยนะ waifu อยู่นะ
ใช่ ถ้าหากว่าเปิดได้สีดาตั้งแต่ชุดแรกนะ
อืม
ตัวที่เขาระดับสูงสุดของเขาอ่ะ มีนักสะสม มีคนรับซื้อ
อืม
นักสะสมโหดมากสำหรับเกมนี้นะครับ เปิดเกมใหม่ให้ดูนะครับสำหรับ Mantra Warrior เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูอีก เอาเป็น
อืม
full deck แต่ว่าขอไปศึกษาก่อน ขอไปศึกษาวิธีเล่น
ในการจัดใช่
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปขอถามผู้มีความรู้ก่อนว่า เฮ้ย จัดยังไงกันดี โอเค วันนี้ก็คงจบไปเพียงนี้กับ Mantra Warrior นะครับใครสนใจยังไงผมเชื่อว่าน่าจะหาซื้อกันได้
ครับผม อืม
ลองกดดูเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้พวกเราสองคนจากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ